วิธีสังเกตว่าเขาเริ่มตื่นรู้และรับใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณ ข้อที่1เลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกจี๊ดที่หัวใจบ่อยมาก เจ็บที่หัวใจบ่อยๆอะค่ะ วันหนึ่งก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ ข้อที่2ก็คือแน่นหน้าอก คุณจะรู้สึกว่าแน่นหน้าอก อาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังเจ็บปวดกับเรื่องอะไรอยู่บางอย่างสักเรื่อง หรือว่าเขาอาจจะกำลังโหยหาเราอยู่ก็เป็นได้ค่ะ เพราะในช่วงนี้เราจะสามารถรับรู้พลังงานของเขาได้ ว่าเขากำลังมีความสุขหรือว่ากำลังเจ็บปวดกับอะไรอยู่แบบนี้ค่ะ ข้อที่3นะคะ เหมือนว่าเขาจะมี 18 บวกกับเรา ร่างกายของเราเนี่ยจะรู้สึกได้เลย หมายถึงว่าฝั่ง DY Feminine นะคะ จะรู้สึกได้เลย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ มันเป็นการกระทำเลยอะ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่อาจจะพูดถึงรายละเอียดเยอะมากๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ข้อที่4นะคะ เราจะรู้สึกว่าคิดถึงเขามากเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้โหยหาเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ข้อที่5นะคะ เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขหรือตื่นเต้นเหมือนเรากำลังจะได้อะไรหรือเจอกับอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เรารอคอยแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรที่เรากำลังรอคอยหรือว่าตื่นเต้นกับอะไรเลยแบบนี้ค่ะ แต่ร่างกายมันจะรู้สึกไปเอง ดีใจและตื่นเต้นไปเองแบบนี้ค่ะ ข้อที่6นะคะ เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆ มีความสุขในการฟังเพลง ไม่ว่าเราจะฟังเพลงเศร้า หรือว่าอกหักหรือว่าเสียใจหรือว่าเพลงสนุกอะไรเราก็มีความสุขอะค่ะ ฟังเพลงเศร้าอกหักยังมีความสุขอะค่ะ มันจะมีเพลงบางเพลงที่เรารู้สึกว่าเหมือนเขามอบเพลงนี้ให้กับเราเวลาเราฟังเราจะรู้สึกแบบนี้ค่ะ วิธีสังเกตก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ในบางคนอาจจะมีมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตแค่หลักๆเท่านั้นนะคะ